ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเปิ้ลก็จะมารีวิวคอนโดนะคะ เป็นเจลแสงไล่นกนะคะ จากที่ครั้งที่แล้วอะค่ะคอนโดของเปิ้ลน่ะเขาติดตะข่ายแล้วเปิ้ลก็ไม่ชอบเปิ้ลรู้สึกว่าเหมือนแบบยืนงงอยู่ในดงตะข่ายเลยค่ะทุกคน แต่วันนี้นะคะเปิ้ลน่ะได้ให้ช่างนะคะทีมเจลแสงไล่นกนะคะ จากบริษัท Pest Away มาติดให้เปิ้ลเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เขาเอาตะข่ายให้เปิ้ลออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาชมกันไปเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนชีวิตที่ไม่มีตาข่ายค่ะนะคะ อันนี้ก็คือจะติดตามระเบียงเป็นแนวแบบนี้เลยนะคะทุกคนตัวนี้นะคะมันจะเป็นออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เปิ้ลก็คือสามารถ สูดดมเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็รับประกันยาวนานถึง สิบ ปีเลยนะคะทุกคนไล่นก สิบ ปียาวๆจุกๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้มาดูนะคะว่าติดตรงไหนบ้างนะคะ อย่างคอนโดเปิ้ลก็จะติดแบบนี้ ค่ะ แล้วทุกคนดู ทุกคนดูห้องอื่นนะคะ ทุกคนดูห้องอื่นค่ะ ห้องอื่นก็ยังเป็นตาข่ายแบบนั้นอยู่เลยนะคะ ทุกคนทราบไหมว่า ที่ที่ใดนะคะ ที่มีนกกันน้ำแบบที่มีต้นไม้และก็น้ำแบบนี้ค่ะ จะชอบมีนกมาเกาะนะคะ ซึ่งคอนโดที่เปิ้ลอาศัยอยู่อะค่ะ ก็จะสังเกตว่าเห็นไหมคะ มีนกเต็มไปหมดเลย เพราะว่ามันอุดมสมบูรณ์นะคะ ค่ะ วันนี้ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ